เคยไหมครับ เวลาไปแคมป์แล้วอยากนอนตื่นสาย แต่ก็มีแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาตอนเช้าทำให้เราตื่น หรือว่าอยากจะนั่งใต้เต็นท์ในเวลากลางวัน แต่ก็ร้อนเหลือเกิน หรือแม้เวลานอนกลางคืน มีแสงไฟวุบวับวุบวับทำให้รำคาญใจเรา เรามีทางเลือกให้ครับผม เต็นท์ Dark Room ของ Coleman ครับผม มีเทคโนโลยีมากมายที่ทำให้เต็นท์ของคุณสามารถนอนตื่นสายได้ นั่งกลางวันได้ แล้วก็หลบแสงเวลากลางคืนได้ เต็นท์ก็จะมีหลายแบบ แล้วก็หลายรุ่นให้เลือก เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเทคโนโลยีของ Dark Room ว่ามันดียังไง แล้วก็มีกี่แบบกี่รุ่นไปทีละอย่างครับผม ตามมาครับ เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยี Dark Room แบบเข้าใจง่ายๆนะครับผม มันคือการ 1 ทำให้ผิวของตัวเต็นท์เนี่ยนะครับ สะท้อนแสงก็คือเป็นสีเงินนะครับ เพื่อที่ให้แสงที่ส่องเข้ามาสะท้อนกลับไป ในขณะเดียวกันด้านในนะครับผมก็จะเคลือบผิวสีดำเพื่อไม่ให้แสงส่องเข้าไปได้ มันจะดีไงครับผมก็ความร้อน มันก็จะสะท้อนกลับไป แล้วก็ภายในก็จะเย็นขึ้น แล้วก็เต็นท์ด้านในก็จะมืด นี่แหละครับคือเทคโนโลยี Dark Room ครับ ในซีรีส์ของ Dark Room ของ Coleman นะครับก็จะมีอีก 2 แบบ เราจะแบ่งเป็นแบบธรรมดาก็คือ Dark Room ธรรมดา ซึ่งแน่นอนครับกันฝนระบายอากาศได้ดีอยู่แล้ว แบบที่ 2 เราเรียกว่า Air Dark Room Air ทำไมครับ เพราะว่าเขามีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแรกก็คือมุ้งชนิดของมุ้งเนี่ยเปลี่ยนไประบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือมีพัดลม พัดลมเนี่ยทำได้ 2 ระบบ คือทั้งดูดอากาศแล้วก็เป่าอากาศ ดูดอากาศคืออะไรครับ คือการที่เราดูดอากาศจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน แล้ว flow ออกไปที่มุ้งด้านบนทำให้การหมุนเวียนของอากาศในเต็นท์ดีขึ้น แล้วก็จะลดการเกิด condense นะครับผม อย่างที่ 2 คือการเป่า เหมือนกับพัดลมเลยครับ ก็คือพัดลมเนี่ยจะเป่าก็หาเราเย็นแล้วครับ เวลาหน้าร้อนเสร็จแล้วก็จะระบายอากาศออกไปด้านล่าง ซึ่งเหมาะมากในประเทศเราในเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็นท์ Dark Room ตัวนี้เหมาะที่จะเอาไปแคมป์ทุกฤดูของบ้านเราเลยครับ Dark Room มีทั้งหมด 3 รุ่นครับผม ตัวแรกเนี่ยคือ Two Room LDX ซึ่งมี 2 แบบก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Air ตัวต่อมาก็คือ 3025 เช่นเดียวกันครับ มีแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Air ตัวสุดท้ายครับน้องเล็ก 240 แต่ว่าพื้นที่กว้างขวาง อันนี้มีแบบแอร์อย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นว่าแตกต่างกันยังไง น่าใช้ยังไง เต็นท์ Dark Room รุ่นที่ใหญ่ที่สุดก็คือรุ่น Two Room นี่นะครับผมเป็นเต็นท์ครอบครัว 4-5 คน ขนาดใหญ่มากมีทั้งตัวห้องนอนและห้องนั่งเล่น ภายในเต็นท์เดียวกันนะครับผม ตัวเต็นท์เนี่ยภายในห้องนอนเนี่ยกว้างขวางครับผม2เมตร50คูณ3เมตร ซึ่งนอนได้สบายๆเลย และก็สูงถึง 180 นะครับ ด้านบ้านเนี่ยมีขนาด3เมตร60คูณ3เมตร50ซึ่งเป็นห้องนั่งเล่นได้อย่างสบายๆ อเนกประสงค์มากสำหรับครอบครัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ เจ้า Coleman Two Room LDX Dark Room เนี่ยนะครับผมโครงสร้างเขาเป็นอลูมิเนียมทั้งหลังเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนและห้องนั่งเล่น ซึ่งนั่นหมายความว่าแข็งแรงมากครับผม แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้กางยากครับผม เจ้าโครงสร้างเนี่ยเราสามารถเหมือนเรากางเต็นท์โดมสองหลัง ใหญ่ขนาดนี้ 2 คนกางสบายๆเลยครับผม จุดเด่นของเจ้า Two Room Dark Room LDX นี่ครับก็คือมี Fly Sheet Dark Room นะครับอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาไม่ได้ติดกับตัวเต็นท์นะครับผม นั่นหมายความว่าอากาศสามารถระบายผ่านได้ ยิ่งทำให้ภายในเนี่ยเย็นขึ้นอีกครับ ห้องนั่งเล่นของ Two Room LDX นี่ครับผมกว้างขวางมาก แล้วก็สามารถนั่งเล่นกันได้อย่างสบายๆ5 กว่าคน นอกจากกว้างขวางแล้วผมว่ามันเป็นเต็นท์ที่อเนกประสงค์มาก โดยเฉพาะห้องนั่งเล่นเนี่ยครับผมเรามีประตู 3 ด้าน ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยมีทั้งมุ้ง แล้วก็ตัว flysheet เนี่ยปิดสนิทได้ เราสามารถเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ ปิดเป็นมุ้งทั้ง 3 ด้าน นั่งเล่นเวลากลางคืนกันยุง หรือเป็นเฉดกางออกไปกันฝนทั้ง 3 ด้านก็ทำได้ครับผม ในชุดเนี่ยจะมีเสามาให้ 1 ชุด ถ้าเราจะต้องการเปิด 3 ด้านแล้วก็หาเสามาเสริม โอ้โห อลังการเลยครับ อันนี้สุดยอดของห้องนั่งเล่นเลยครับ นี่คือห้องนอนของ Two Room LDX Dark Room ครับผม มืดมากครับ มองเห็นผมไหมครับพูดเล่น แต่จริงๆครับ ข้างในนี่มืดแต่ว่ายังเย็นอยู่นะครับผม และที่สำคัญครับกว้างขวางมาก ด้านหน้าเนี่ย3เมตร ลึกไป2เมตร50 นอนกันได้ 4-5 คนสบายๆเลยนะครับผม และที่สำคัญอีกอย่างภายในเนี่ยระบบระบายอากาศดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่คือประตูทางเข้าด้านหน้า ซึ่งมีทั้งมุ้ง แล้วก็ตัวผ้าปิดด้านหลังเช่นกันครับผมสามารถเข้าออกด้านหลังได้ด้วย ด้านหน้าต่างซ้ายขวามีมุ้งปิด มีตัว flysheet ปิด ซ้ายขวา ด้านล่างที่ใกล้กับบริเวณเรานอน ก็มีระบบระบายอากาศ สามารถเปิดมุ้งได้อีก ด้านบนมีหน้าต่างนะครับ แล้วก็มีมุ้งอีกด้านบนอีก ซึ่งมันหมายความว่าการ flow ของอากาศเนี่ยดีมากๆเลยครับผม ไปได้ทุกที่เลย เพราะฉะนั้นในเต็นท์เนี่ยเย็นมาก จุดเด่นอีกอย่างนะครับผม เราสามารถจัดการการกันฝนและก็การระบายอากาศภายในเต็นท์ได้ ไม่ยากเลยครับผม แค่เปิดจากมุ้งด้านในเข้ามา แล้วก็ออกมาจัดการเอาตัวผ้า flysheet กันฝน ด้านตัวนอก แล้วเราก็ปิดมุ้งอีกทีนึง ข้างในเพื่อกันยุง เห็นไหมครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับผมเจ้า Two Room LDX Air กับ LDX ธรรมดา เรามาดูข้างในกันครับ ข้อแตกต่างระหว่างเจ้า Dark Room ธรรมดากับ Dark Room Air นะครับผม อย่างแรกคือมุ้งครับผม มุ้งเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ สามารถทำให้ระบายอากาศได้ดีขึ้น แต่ก็ยังกันยุงได้เหมือนเดิมนะครับ มีเฉพาะด้านห้องส่วนห้องนอนนะครับผม มุ้งทั้งด้านในด้านนอก ในรุ่น Air อีกจุดหนึ่งก็คือพัดลมครับผม ในชุดก็จะมีพัดลมมาให้พร้อมหูเกี่ยวที่จะเกี่ยวกับหน้าต่างด้านบน ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเลือกเอาครับผม ใช้กับ power bank แล้วก็มีช่องเสียบ power bank มาให้นะครับผม แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ผมเลือกคือโหมดดูดอากาศ อย่างที่บอกครับผมเขาจะดูดอากาศจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนทำให้เกิดการ flow ของอากาศได้ดี นี่อ่อนลงแล้วก็ปิด เปลี่ยนเป็นเป่า อันนี้เป่าลมนะฮะดูนะครับ อันนี้เป่าลมก็สามารถให้ลมพัดเข้าหาเราได้ Tuff Dome 3025 Dark Room เป็นเต็นท์ Dark Room อีกหนึ่งรุ่นสำหรับครอบครัวที่น่าสนใจมากครับผม โครงสร้างเป็นอลูมิเนียม มีพื้นที่กว้างขวางกางง่าย ขนาดแพ็กเกจไม่ใหญ่เกินไปสามารถใส่ไปในรถได้นะครับ ขนาดของเต็นท์ครับผมกำลังพอดีเลยครับ กว้าง 3 เมตรนะครับผม และลึกลงไป2เมตร50 ซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัว 3-4 คนนอนอย่างสบายๆ แล้วที่สำคัญครับที่บอกแล้วครับเป็นเต็นท์ dark room ครับผม นอนตื่นสายได้นะครับ อุณหภูมิข้างในเย็นกว่าเต็นท์ปกติทั่วไป เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวเต็นท์ด้านหน้าด้านล่างหลังนะครับ ก็สามารถปิดกันฝนได้อย่างดีเยี่ยมครับผม ในขณะเดียวกันนะครับผม ถ้าเราต้องการให้ระบายอากาศดีขึ้น ในเวลาฝนตกนะครับ แล้วก็ ม้วนเก็บพับครึ่งหนึ่งก็ยังกันฝนอยู่ แล้วก็ยังระบายอากาศได้ครับ เหมือนเดิมครับเต็นท์ dark room ครับ ข้างในมืด เต็นท์ตัวเนี้ย3025เนี่ย เหมาะมากสำหรับครอบครัว ที่กำลังจะไปออกไปเที่ยวธรรมชาติ เพราะมันกว้างขวางมากเลยครับ 3 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก2เมตร50 4 คนสบายๆ พ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็ระบบระบายอากาศก็ดีเหมือนเดิม ประตูมีประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับผม หลังบ้าน มุ้ง หน้าบ้าน หลังบ้านนะครับผม แล้วก็เป็นมุ้ง ซ้ายขวา ด้านข้างนะครับผมปิดได้ข้างบนก็ยังมีมุ้ง 3 ชิ้น ซึ่งจะไปล้อกับเจ้าตัว เปิดระบายอากาศ ลมก็จะลอยขึ้นจากข้างล่างไปข้างบน นี่คือ ventilation ที่ดีคือการระบายอากาศที่ดีมากของเต็นท์ตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ก็ มีพิเศษดีครับ เราสามารถเปิดออกมาแล้ว นี่ <laughs> เปิดเป็นซันรูฟรับแสงได้อีกครับผม Tough Dome 3025 Dark Room นะครับผม มีอยู่ 2 รุ่น รุ่นธรรมดากับรุ่นแอร์ รุ่นแอร์ก็จะมีเพิ่ม เรื่องมุ้งครับผม มุ้งได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ให้ระบายอากาศดีๆขึ้น แล้วก็พัดลมครับ ซึ่งสามารถมีโหมดทั้งเป่าทั้งดูด ตัวดูดก็จะดูดอากาศจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ทำให้อากาศระบายดียิ่งขึ้นอีกครับ Tough Dome Air 240 เป็นเต็นท์ dark room น้องเล็กนะครับผม มีขนาดไม่ใหญ่แต่ว่าใจกว้าง เพราะว่าเข้ามากับ พร้อม tarp แล้วก็เป็น tarp ที่เป็น tarp dark room นะครับผม tarp เนี่ยเป็น tarp ที่สามารถ กางติดกับตัวเต็นท์ได้ และสามารถ กางแยกเป็นอิสระได้ tarp dark room แน่นอนครับผม ห้องนั่งเล่นคุณเย็นแน่นอน เต็นท์ เป็นขนาด2เมตร40คูณ2เมตร40 สูงเมตร50 เหมาะมากสำหรับครอบครัวเล็กๆ 2 คน 3 คนนะครับผม และด้วยเทคโนโลยีของ Dark Room Air ครับผม มุ้งได้ถูกพัฒนามาอย่างดีทุกด้านนะครับผม มีพัดลมมาให้ เพราะฉะนั้นระบบการระบายอากาศ ก็ดีเหมือนกับเต็นท์ Dark Room Air ทั่วไป เหมาะมากสำหรับครอบครัวเล็กๆ เหมือนเดิมเลยครับมืดไหมครับ แน่นอนครับ Dark Room ครับผม ตัวนี้ 240 ครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ความกว้างของเขา2เมตร40คูณ2เมตร40 สูงเมตร50 ครอบครัว 3 คนเนี่ยสบายๆเลย แล้วก็ได้เต็นท์ที่ ระบายอากาศได้ดี นอนตื่นสายได้ กันความร้อนได้ และแถมยังมี tarp อันใหญ่ไว้นั่งเล่นครับผม ข้างในก็เหมือนกันครับ มีมุ้งหน้า หลัง ข้างซ้ายขวา ด้านบนสองข้าง เพื่อที่จะเอาพัดลมไปติดแล้วระบายอากาศครับผม นอกจากมีรูระบายอากาศ สองช่องซ้ายขวาด้วยนะครับ เราไปดูด้านหลังเราก็สามารถ <laughs> มีซันรูฟด้วยครับ เป็นไงบ้างครับผม เห็นเต็นท์ Dark Room ของ Coleman มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือก เทคโนโลยีต่างๆที่น่าใช้มากครับผม ระบายอากาศได้ดี มีระบบ Airflow ดี สะท้อนความร้อน นอนตื่นสายก็ได้นะครับผม กลางคืนก็ไม่ต้องมีใครมารบกวน เลือกสักตัวสิครับ เป็นเต็นท์คู่ใจคุณ Coleman Darkroom ครับ